บาดนี้ยายก็สิมาอัปเดตหอมให้เบิ่ง ยายปลูกได้ประมาณจักอาทิตย์กว่าละมั้งนี่ อาทิตย์กว่า สิเข้าหา2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง เบิ่ง กำลังงามเด้พี่น้องจ้า โอ้ เข้าท่า เข้าท่าเด้นี่ อันนี้ยายปลูกมื้อนั้นนี่ ที่ยายถ่ายเที่ยวก่อน อันนี้ก็สิได้จัก 5 มื้อ 6 มื้อแล้วตั๊ว สิเกิดบ่ มันสิเป็นยังไงจ๊ะ กำลังวันตาขาวแมบๆ อยู่เด้ล่ะ ก็สิปกเพิ่นไว้นี่ล่ะ นี่ นี่ล่ะ นี่ กำลังเป็นวันตาขาว ซุมปลูกแล้วก็กำลังขาวอ้วซัวขึ้น ป๊าดโธ่ เข้าท่าอยู่ ยายก็สิหาฝุ่นหาปุ๋ย บ่ต้องรื้อออกเด้อ ค่อยโรยจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ขี้ไก่ ขี้ไก่คือขี้หมูก็บ่รู้ เพราะว่ายายซื้อทั้งขี้หมูขี้ไก่ ใส่เพิ่นเข้าไป โอ้ย กำลังสัดขึ้นละพี่น้อง จะได้กิน จะได้จำหน่ายจ่ายแจกอยู่ตั๊ว นี่ หญ้านี่ละหลายขนาดนี้ เฮาใส่ฟูปุ๋ยอัน ขี้ไก่ขี้อัน นี่เพิ่นแฮงหญ้าเพิ่นแฮงเกิดดีเด้ เกิดซุแนวล่ะ บ่ว่าขี้งัวขี้ปุ๋ยคอกแบบใดล่ะมันเกิดเบิด หญ้าก็ได้มากับดินเนาะ นี่อันต้นพีวีแพแว่นี่ ผักกาดคอดเด้อพี่น้อง คอด คอดนี่หยังนี่ล่ะ เพราะว่าแปลงนี้มันเป็นนานผักกาด ผักสลัดคอด ยายก็มาฟื้นตากแดดไว้ แล้วก็มาปลูก เพิ่นก็เลยเกิดนำกัน ยายก็ถ่ายไปนำ หยิบหญ้าไปนำพี่น้อง หยิบหญ้าออกให้เพิ่น อันนี้ผักกาดมั้งนี่ ย่างไป ลกไปนำกะตาลายเด้พี่น้อง ตาลายย่างไกลไปแล้วขึ้นมา จั่งเห็นว่าเป็นหญ้าเด้ นี่ เดี๋ยวจั่งค่อยมาเฮ็ด มึงดูพี่น้อง มันเกิด เกิดปนกันก็สิได้กินอยู่เด้ สลัด นี่ สลัดคอส คันปุบหว่านปนแจมกันจั่งซี้ไคอยู่ นกบ่มากิน นกกระจอกเพิ่นจิกเอาคักอีหลีเด้ นี่ เอ้ย ก็สิพอได้เก็บกินกับลาบกับป่นอยู่ตั๊วจ้ะ นี่ กำลังสัดบึ่งๆ รอดฟางขึ้นมาแล้ว คันได้ขึ้นจั่งซี้แล้วเพิ่นสิงามไวเด้อพี่น้องเด้อ หอมหวา หอม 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 ถอนหญ้าให้เพิ่นนำเด้ นี่ แต่ปานนี้เพิ่นยังมาห้อยมากินอยู่เด้นี่ นี่ เห็นบ่ นกกระจอกเพิ่นตาซังอีหลีเด้ ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ค่ะ อัน ถ่ายหอมให้เบิ่ง ใหญ่ไวอยู่ ส่ำนี้ล่ะจ้า